พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นวันสำคัญ สำคัญยังไง วันนี้ลอตเตอรี่ออกครับ ใครยังไม่รู้บ้าง ใครใครยังไม่ซื้อรีบซื้อเสีย อาจจะมีโชค บุญบุญเกื้อหนุนอาจจะถูกกับเขาลุงชัยก็หวังอย่างนั้นแหละครับ ก็มีผ้าเป็นผ้าลายโบราณนะครับ เป็นลายกระแอะ ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยครั้งนัก อันนี้เป็นผ้าค้างสต็อก นะครับ เป็นผ้าค้างสต็อกอยู่ ไปเดินเดินดูอ้าวแขวนอยู่นี่เองนะครับ ก็เลยต้องเอาออกมาทำคลิป ใครชอบ สีเม็ดมะขามให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใส่สวยทีเดียวครับ เป็นผ้าที่ทอไหมแท้ทอมือ ถามว่าจากไหน เหลือไม่กี่คุ้มแล้วล่ะ ที่ทอผ้าลายโบราณอย่างเงี้ย เหลือไม่กี่ช่างไม่กี่คนแล้วที่ที่ทอลายโบราณแบบนี้ เนื่องจากว่าเขาบอกว่ามันเป็นลายเชยขายโบราณลายโบราณแต่ผมซื้อผมซื้อเข้ามา ผมรู้ว่ามีคนที่ต้องการอยู่อยู่ ใครที่เอาไปเก็บรีบซื้อนะครับ เพราะมันเหลือแค่สองเมตรแล้ว แล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะ รู้ได้ว่าข้างหน้าเนี่ยวันข้างหน้าจะมีอีกไหมปีใหม่ไปแล้วจะมีไหมแต่อันนี้เป็นผ้าตกค้างสต็อกอยู่แค่สองเมตร ถามว่าแพงไหมอันนี้ไม่แพงครับ สามพันสามร้อย นะครับ สามพันสามร้อย ถ้า คุยกันในทางไลน์เดี๋ยวลดให้พิเศษเป็นปีใหม่ ลดให้พิเศษเป็นปีใหม่ ติดต่อเข้ามาครับ หมายเลข รายละเอียด อยู่ที่ภาพนิ่งแล้ว อันนี้เป็นหมายเลข สี่สองหกสอง นะครับ ไปดูที่หน้าหน้าที่หน้า คลิปภาพนิ่งอะครับ ดูที่ภาพนิ่งดีกว่านะอันนั้นไม่ต้อง จะได้ไม่ไม่ไม่สับสน เพราะปีนี้ลุงชัยก็ต้องระวังมากนะครับ เพราะอายุมันเยอะเกี่ยวกับการสับสนในในในเรื่องราคาหรือว่าเรื่องรายละเอียด มีมาในคลิปก็ประมาณสองผืนเป็นของเก่าเหมือนกัน อีกอันหนึ่งเป็นโกนกระเอ็ด แปลเป็นไทยก็ลูกออสนั่นแหละครับ ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็เป็นลูกออสแต่ทางนี้เรียกกระเอ็ด โกนก็คือลูกหลาน เป็นภาษาถิ่นเป็นภาษาเขมรสุรินทร์นะครับ ดู มีเชิงไหม มีเชิงครับเห็นไหมครับมีปลายเชิง ปลายเชิงอยู่ด้านนี้ ที่แถบใหญ่ๆอันนี้เส้นคุมเชิงไปอยู่ด้านบน เส้นคุมเชิงนี่อยู่ด้านบน เห็นไหมครับ พอดีครับซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวลดพิเศษ ห้ามซื้อให้กำนันนะครับ <laughs> คือหมายความว่าผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนาะก็เหลือแค่ผืนเดียวหรือใครจะซื้อไปเก็บก็เอานะครับแล้วแต่ใครจะเอาไปยังไงไปดูผืนที่สองกันครับ อีกผืนหนึ่งเป็นผ้าลายโบราณเช่นเดียวกันครับที่เรียกว่าโกนกระเอ็ด กระเอ็ดกระออด ลูกออดนั่นแหละครับลูกหลานมันก็คือลูกหลานไอ้ลูกตัวเล็กๆ เห็นใกล้ๆแล้วจะเห็นใช่ไหมเป็นจุดสีเหลืองๆนะครับอันนี้เขาเขาใส่กระนิวด้วยแต่ใส่กระนิวเส้นเดียวนะครับใส่กระนิวเส้นเดียวดูจากด้านขอบด้านบนนี้จะเห็นนะครับเป็นเส้นขาวๆแต่เส้นเดียวปกติเขาก็จะทำสองเส้นมีสามเส้นมีหนึ่งเส้นมีอย่างนี้แหละครับเขาเรียกกระนิวมันเป็นเทคนิคการทอถามว่าลุงชัยทอเป็นไหมไม่เป็นหรอกครับแต่รู้จักเลือกผ้าที่จะเอาเข้ามาขายในร้านได้ อันนี้เป็นสี่เมตรนะครับตัดชุดได้เพราะว่ามันมันไม่มีไม่มีเชิง นะครับซ้ายขวาเนี่ยไม่มีเชิง อันนี้สี่เมตรตัดชุดได้เลยหรือถ้าจะให้ ผู้ใหญ่ที่เรานับถือญาติพี่น้องเราคนนับถือของเราได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เก็บสะสมไว้ รีบเก็บนะครับเพราะเหลือแค่สองเมตรเออเหลือสี่เมตรคือหนึ่งชุดเท่านั้น ตอนนี้ตั้งแต่โควิดมาบางบางช่างบางบางคนก็เลิกไปแล้ว คนส่งผ้าบางคนก็เลิกไปแล้ว แต่ลุงชัยยังอยู่นะครับ หากินไปวันๆหนึ่ง ก็ได้ผ้าสวยๆแต่ก็ยัง ยังถือมาตรฐานของตัวเองอยู่ต้องเลือกผ้าอย่างดีให้กับ ท่านลูกค้าให้กับลูกค้า ทุกผืนต้องคัด สวยเป็นลายเม็ดลายสีลายเขาเรียกอะไร เม็ดมะขามนะครับลายเม็ดมะขาม นี่ครับสีน้ำตาล แล้วก็จุดเหลืองๆเล็กๆนะครับสี่เมตร หมายเลขอะไรลุงชัย ยกมายกไปหมายเลข เจ สาม สาม ห้า เก้า สามพันสาม คูณสอง แบ่งไหมไม่อยากแบ่ง อันนี้เอาไว้ตัดชุดได้ใครที่อยากได้ หมดแล้วก็หมดเลยมาสั่งอีกก็ เอ่อไม่มั่นใจว่าช่างคนนี้ยังอยู่หรือเปล่าที่ทอผ้าโบราณเนี่ย หรือราคานี้จะได้หรือเปล่า นะเพราะว่าไหมมันขึ้นค่าแรงมันขึ้นนะพอประกาศว่าจะขึ้นมันขึ้นแล้วพอขึ้นพอเขาประกาศว่าขึ้นมันขึ้นอีกทีหนึ่งแต่จริงๆมันขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับขึ้นมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วไหมขาดตลาดมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ไม่ได้ของมาขาย ดังนั้นก็ต้องต้องเห็นใจลุงชัยนิดนึงบางทีราคามันอาจจะสูงขึ้นไปนิดนึงแต่อันนี้เป็นผ้าตกตกสต็อก สามพันสามร้อย คูณสองก็ หกพันหกร้อย เอาอย่างนี้สิ หกพันหกร้อย เอาแค่ หกพัน ถ้าเอาสองเมตรเอาสี่เมตรหนึ่งชุดเลยนะ โดยประมาณนะครับประมาณสี่เมตรถ้าถามบอกเป๊ะๆไหมลุงชัยยังไม่ได้วัด แต่เขาจะทอที่ที่หลักเมตร หลักเมตรไม่ไม่เป็นหลาถ้าหลาถ้าหลานี่มันมีเก้าสิบเซน มีหนึ่งหลาเก้าสิบเซนแต่เมตรนี่ร้อยเซนนะครับพอตัดชุดอะไรก็สวยนะครับก็วันนี้ก็ อวยพรปีใหม่ก็อวยพรไปแล้ววันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ใครมีบุญมากพอ ก็เป็นของคนนั้นไปก็ เริ่มต้นกันใหม่ปีใหม่หวังว่าคงจะดีขึ้นทุกอย่างนะครับ และใครที่กลับบ้านกลับช่องใครที่เดินทางไปที่ไหนญาติพี่น้องก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไปมาไปสะดวกมาสบายนะครับ สำหรับวันนี้ก็สองผืนเหมือนเดิมพบกันในคลิปคลิปหน้าครับสวัสดีครับ